ทายหนังหรือซีรีส์จาก Netflix
มือแบบหวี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 แล้วก็ตัวใหญ่ๆแบบวีว่าแต่ทายไม่ถูก
หนอน ไอแบ็ค คันน้ำมันน้ำเหม็นไอแบ็ค
วีว่าแต่ทายไม่ถูก
คันน้ำมันน้ำเหม็น
มียากกว่านี้ไหมฮะมียากกว่านี้ไหมฮะ
แบบว่าถึงลูกจากพ่อเข้าใจปะ
เข้าใจปะ อะไรเนี่ย
โดนขังแล้วพระเอกไปช่วยอ่ะ
ไม่รู้เลย เป็นไรอ่ะ
อรรถรสหวานล้ำหวานล้ำ
อะไรสักอย่าง แล้วพูดทำไม
บีอยากได้คะแนนบ้างให้กันไม่ได้เลยเหรอ
ให้กันไม่ได้เลยเหรอ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง
ะ เรียวว่าวทีวี
พี่วาวาทีวีพี่วาวค่ะ
วีว่าค่ะ
มาค่ะในไหนวันนี้พวกเราก็นอนไม่หลับกันแล้วทุกคนพวกเราเลยจะมาทำกิจกรรมยามดึกและเราจะทำอะไรกันคะคุณวีว่า
กิจกรรมยามดึ ก หนูอยากเล่นทายหนังซีรีส์จาก Netflix
โอ้
โอ้
ใช่ช่วงนี้คือกำลังมาแรงมากเห็นเต็ม
ใช
TikTok เลยแบบที่เขาไทย
่หนูก็เห็นมาจากนั้นนั่นแหละ
โอ้ขี้โกงอ่ะอย่างนี้เขาก็แพ้ดิไม่เคยดูไม่ค่อยดูหนังด้วย
อะไรเราโอ้โหเพิ่งแยกจากกันไม่ถึงปีแล้วก็ดูด้วยกันเยอะอยู่
พี่ว่าทำได้ ใช่
ไอ
ทำได้อยู่แล้ว
ใช่ไหมเนาะ โอเคมาทุกคนเดี๋ยวก่อนอื่นนะคะเราจะมาตีใบ้กันก่อนว่าใครเดี๋ยวจะเป็นคนใบ้คนแรกเพราะว่าเราจะมีคนทาย2คนแล้วก็แข่งกันว่าใครตอบได้ก่อน
ใบ ใช่
ใช่แหละ
มาตี
ตีใบ
ใบ้ เอ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวรอบแรกพี่วางเป็นคนใบ้ส่วนเราสองคนเป็นคนอ่านเอ้ยงั้นเราก็ต้องแข่งกันนะดิ
ดูชนะแน่นอน
เรื่องแรกเอาเป็นแบบง่ายๆก่อน soft ๆไปเรื่องนี้
ง่ายจริงหรือเปล่า
โอเค
ไปเลย
เรื่องนี้เนี่ยจะมี2ซีซั่น
บอก category ก่อนมันจะเป็นเกาหลีเป็นจีนเป็นซีรีส์เป็นหนัง
เกาหลีเกาหลีพระเอกแบบหล่อมาก
หล่อมาก
แบบโอ้ยหล่อแบบใจจะวาย
ก็หล่อทุกเรื่อง
แม่ชอบมาก
เล่นแร่แปลวิญญาณ
ไม่ใช่
เฮ้ยเนี่ย
ก็แบบว่าซีซั่น2มันเพิ่งมาเลย
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ก็เล่นแร่แปลวิญญาณ
ไม่ใช่ก็เรื่องนี้เนี่ยพระรองเขาแบบว่าเป็นแบบ
Sweet Home เหรอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่นะมัน3ซีซั่น
ไม่ ถูกใช่ไหมแต่พี่วาบอกมี2ซีซั่น อะไรอ่ะ
ไปที่สามเหรอ
เขาถูกใช่ปะ
เออถูก
เย้1คะแนน
อุ้ยเรื่องนี้ เป็นซีรีส์จีนอยู่ในโหมดแบบโหมดรักโรแมนติก ก็เรื่องนี้เนี่ยพระเอกเป็นคนที่แบบแสนดีมากพ่อหนุ่มแบบไมโครเวฟนางเอกก็แบบน่ารักแบบอุ้ยน่ารักแบบแม่ชอบมากคนนี้แม่
แอบรักให้เธอรู้
มียากกว่านี้ไหมฮะมียากกว่านี้ไหมฮะ
ใช่เหรอใช่เหรอ
สงสารวิว่าให้วิว่าเขาไปแทนได้ปะ นางเอกผู้ชาย
ฮะ
ฮะ
แค่เนี้ยโอ้ยมันกี่เรื่องกี่พันเรื่องวะน่ะ
พระเอกเป็นผู้หญิง
เอาไม่หนังจีนเกาหลีหรืออะไรอ๋อรักจำแรงอะไรจำแรงอะไร
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่
ซีรีส์อะไร
ไม่ได้อ่ะซีรีส์
อ๋อต้องบอกดิ
อ่ะจีนก็ได้จีน
ฮะ
จีนพระเอกผู้ชายนางเอกผู้หญิง
มันก็มีทุกเรื่องไม่ใช่เหรอ
พระเอกเป็นผู้หญิงนางเอกผู้ชาย
เรื่องว่าเลยวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคน
เร็ว
มันก็ต้องมากโอ้ย
เร็ว พระเอกใส่ชุดสีดำทั้งเรื่องเลย
ย้อนยุคปะ
ย้อนยุค
อุ้ยมันติดอยู่ที่หัวแต่นึกไม่ออก
แม่รู้แล้วว่าหนูไปแม่รู้ว่ารู้ไหมแม่รู
พระเอกเป็นผู้หญิง มีด้วยเหรอพระเอกเป็นผู้หญิง
้ มี
อะไรวะคุณอะ
เนี่ยหนูว่าอย่างนี้ยังไม่รู้เลย
แต่พี่นึกไม่ออกอะ
เร็วๆมันจะเป็นแบบพระเอกเป็นแบบ
เออ
มีแบบไอ้นั่นข้างเออใช่
มีเขา มีเขา
อ๋อ ปังปัง นึกอยู่ตั้งนาน บอกไว้ก่อนนะทุกคนพี่ว่ากับแม่เนี่ยเป็นตัวยงตัวแม่ซีรีส์จีนเลยแต่เราก็พอดูบ้างก็เลยรู้อยู่
ไอ้อะไรเนี่ย
ไอ้อะไรเนี่ย
อะไรนี้พี่วาวเลือกอยู่นะ
เอาเป็นเรื่องนี้กัน
อ่ะ
มา
ซีรีส์จีนอีกพระเอกสีทอง
สีทอง
พระเอกสีทอง
สีทอง
พระเอกใส่ชุดสีฟ้าทั้งเรื่องเลย
อรรถรสหวานล้ำ
อรรถรสหวานล้ำหวานล้ำ
มันรสหวานแล้วกลายเป็นเท่าลากันน้ำแข็ง พี่ได้พี่ตอบ
คือสรุปมันใครได้อะ
ไม่หนูพูดได้
อรรถรสไม่มี
ให้น้องให้น้อง
อรรถรสคือเรื่องอะไรวะ
อันสุดท้ายนะ พี่ชายเร็วมาก มีซีซั่นเยอะมากดูจะแบบปวดหัวไม่อยากดูแล้ว
หนังอะไร
หนังอังกฤษ
อ๋อ
อะแบ็ค
วีว่า
คันน้ำมันน้ำมันอะแบ็ค
แต่ทายไม่ถูก วีว่า
คันน้ำมันน้ำมัน
แต่ทายไม่ถูก น้ำมัน
ชื่ออะไรวะ
ไอ้นี่ไงเป็นแวมไพร์วะ
ไม่ใช่
นักล่าเงานักล่าเงาอ่ะนักล่าเงา
ไม่พูดก่อนพี่พูดก่อน
อะไรแบ็คแบ็คไงมันมีแบ็คแบ็คอันคำคลันอ่ะ
ไม่เอาชื่อไทยก็ได้ชื่อไทยก็ได้ นักล่างานถูกแล้วมันมีคำข้างหน้าอีก
ไม่รู้ สงครามไง
เออ
สงครามนักล่าเงา
หนูพูดก่อนอะไรแบ็คแบ็คมันมี
อีว่า
อันแบ็คอันคันน้ำมันน้ำมัน
แต่ทายไม่ถูก
พี่พูดนักล่าเงา
มันมีแบ็ค
ไม่มี
คำเดียวกับเดอะแบ็คเดอะแบ็คเดอะ
ทุกคนเราอาจจะแบบเขาเรียกอะไรชื่อแบบชื่อเรื่องอาจจะไม่เป๊ะแต่มันนึกรู้ไงว่าเรื่องนี้แหละอะไรอย่างงี้อย่าดู
หนูไม่ได้ดู
ขี้โกงนี่ขี้โกง
หมวดซีรีส์เกาหลีพระเอกตาฟ้า
อะไรอ่ะ
เคาน์เตอร์
ไม่ใช่ ในเรื่องมันจะมีตัวแบบทำมือแบบนี่กี่
เดอะปรสิต
ไม่ใช่แบบมือแบบมุ้ยกี่นี่กี่นี่กี่แล้วก็ตัวใหญ่ๆแบบ
หนอน
อ้าวก็สวีทโฮมอะนะ
อ้วนๆเออใช่
ก็ถ่ายไปแล้วป่ะ
ไอ้เออว่ะ
อะไรอ่ะ มาต่อไปตานี้นะคะว่า
โอ้ยช่วยกัน
โอ้ย
พี่วาวกับวีว่าแข่งกันว่า
แฮ
มันต้องยากแน่เลยวะดาว
ขอเรื่องแรกก่อนอ่ะเรื่องนี้เชื่อว่าทุกคนต้องเคยดูอยู่แล้วเรื่องนี้
อะไร
แบบว่าพ่อแบบว่าหึงลูกสาว เอ้ยห่วงอะห่วงไปอารมณ์ห่วงแล้วก็เฮ้ยอะไรนะเพื่อนอะดันหึงแบบลูกสาวจากพ่อตัวเองอะ
ฮะ ฮะ
โอ้
ซีรีส์อะไรซีรีส์อะไร
เกาหลีเพื่อนอะ
แบบว่าถึงลูกจากพ่อเข้าใจปะ
เข้าใจปะ มันเอาอะไรอ่ะ
แม่ทำหน้างงเลยอะไร
คือลูกสาวมีคนที่แอบชอบใช่ปะแล้วคนที่แอบชอบอ่ะก็ดันไปหึงลูกสาวจากพ่อของเขาอ่ะ
อ่ะ
แล้วเขาไปหึงทำไม
เออก็นี่ไงก็มันเป็นเนื้อเรื่องไงแฟนซีนิดนึง
ซีรีส์อะไรวะเดี๋ยวนะซีรีส์
รหัสลับข้ามเวลา
ไม่
อะไร
อะไรอะขออีก
สมมติเราเป็นพ่อลูกกัน
อ่ะ
แล้วพี่วาชอบวีว่าใช่ไหมแล้วพี่วาก็หึงวีว่าจากเขาจากพี่เข้าใจปะ
แปลว่าพ่อต้องหล่อมาก
พี่หึงเพราะไม่รู้ว่านี่เป็นพ่อไง โอ้พี่ขนาดนี้แล้วว่ะ
W Big Mouth
ไม่
อะไร
แฟนซีโอ้ถ้าพี่พูดอีกคำนึงเนี่ยรู้เลย
รหัสลับข้ามเวลาไง
แต่มันอยู่
ก็รหัสลับข้ามเวลา
แต่มันอยู่ย้อนเวลากี่โมงไม่มีย้อนเลยค่ะ
รหัสลับข้ามเวลา
อะไรอ่ะ
ไม่
เป็นหนังวัยรุ่นโอ้โห
18 again
ใช่เหรอ
ถูก
เฮ้ย โอ้ยว่าได้คะแนนหนึ่งแล้วว่า ได้ยังได้ป่ะ อย่าตั้งใจ
อะไร
เรื่องอะไรดีเรื่องนี้นางเอกโดนแม่ขังไว้ในบ้านไม่ให้ออกไปเจอใครเลย
Watermelon
ให้พระเอกมาช่วย
Watermelon ไงกำลังจะพูดเลย
ไม่ใช่มันไม่อยู่ใน Netflix เออ
อ่ะ
ซีรีส์อะไรซีรีส์อะไรซีรีส์อะไร
แฟนซีอ่ะเรื่องนี้แฟนซีแล้วเกาหลี
The Gory
ไม่โดนแม่ขังแล้วพระเอกมาช่วย
ตูนแม่ขออีกได้ปะ
อ่ะภาคแรกเอ้ยมีอุ้ย
อุ้ย
โอ้เอ้ยหลุดละอ่าภาคแรกภาค
มีหลายภาคเหรอ
แวมไพร์เหรอ
ฟังก่อนภาคแรกพระเอกตื้อนางเอกส่วนภาคสองนางเอกเป็นคนตื้อพระเอกอ่ะ
ซีรีส์เกาหลี
เออมีสองภาค โอ้อะไรอ่ะ เห็นไหมไม่รู้แล้วอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ ขออีก
โอ้โห
นางเอกโดนขังแล้วพระเอกไปช่วยอ่ะ
ไม่รู้เลยอ่ะแปลว่าไม่ดู
ย้อนยุคไหม
ย้อน
โอ๊ยแล้วหน้าตาเหมือนกัน
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
เอ้ยโกงอ่ะ
อ่ะมาเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนเป็นหมวดที่คิดว่าทุกคนน่าจะตอบได้ก่อน
เออ
มีด้วยเหรอ
มีด้วยเหรอ
อ่ะโอ้โหเรื่องนี้ตอบไม่ได้ก็เกินจะทนละ
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
บุพเพสันนิวาส
ว้าย รู้ได้ไงอ่ะ
เอาไม่เปลี่ยนเลยเปลี่ยน
เร็วๆมันไม่เลยอ่ะ
ใครไม่รู้ก็ต้อง
อันนี้ เก่งเกินยังไม่ทันพูดสักคำเลยอ่ะ อ๋อคือรู้คนที่แบบเป็นหนังไทยแล้วรู้ทุกคนใช่ไหม อ่ะเปลี่ยนไหมไม่เอาไม่เอาเปลี่ยน
เปลี่ยนมันเกินไปอ่ะยังไม่ทันใบ้เลย เมื่อกี้พี่จะพูดพรหมลิขิตอยู่แล้วด้วย
เออก็จริงๆเขาจะกดผมลิขิต อ่ะเรื่องนี้
เป็นหนังหมวดไหน
เกาหลีที่เกาหลีเหมือนเดิม เอ้ยน่าจะรู้แหละทุกคนเคยดู TikTok อยู่แล้วอะเอาง่ายๆทุกคนสมัยนี้ถึงจะไม่เคยดูเต็มเรื่องใช่ป่ะแต่มันก็ต้องเคยเห็นผ่านตาบ้างอ่ะเรื่องนี้เปิดมายังโหดสรุปอยู่ในโหมดน่ารัก
มาเลย
รู้เลยเหรอ
ครั้งที่แล้วพี่พาก็บ้าอย่างนี้
แล้วพูดทำไม
หนังไทยก็ได้หนังอะไรก็ได้เลือกๆไป
ไม่เอาหนังไทยกับหนังอังกฤษ
ทำไมพี่อยากได้คะแนนบ้างให้กันไม่ได้เลยเหรอ
ให้กันไม่ได้เลยเหรอ
เฮ้ยเอามาเลยเอาปากกา
ไม่ เอาปากกามา
อ่ะเรื่องนี้ก็ได้
ที่ต้องได้ที่ต้องได้
เรื่องนี้มันค่อนข้างที่จะพลิกล็อกหักมุมคือแบบเริ่มแรกเปิดมาเป็นคนดีหลังๆเอ้าร้ายเฉยตัวร้ายแบบรวมกลุ่มกันแล้วแบบแย่มากดูไหมคือตายสักทีเหอะตายสักทีเหอะแบบตอนตายคือแบบสะใจสุดๆอุ้ย
วินเซนโซ
เก่งเก่งเก่ง
อันหนูจำได้มันจะมีผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบ
เออนั่นแหละคนนั้นใช่ไหมที่แบบตายสักทีเหอะขอร้องอย่างเงี้ยไม่ตายสักทีตายยากมากอะตัวโกงอะ คือยังไม่ได้สักคะแนนเลยโห
โอ้ยไม่อยากเล่นกับวาแล้วไม่ได้สักคะแนนเลยอ่ะ
อะไรก็ไม่รู้เองอันนี้ใบแบบง่ายมาก
มันง่ายตรงไหนอ่ะ
เรื่องนี้อ่ะเป็นซีรีส์จีนเป็นซีรีส์จีนปิ๊งรักกลางสายฝนเริ่มจากการปิ๊งรักแต่มันไม่ใช่ฝนแบบพายุเป็นฝนแบบเบาๆโรแมนติกใดๆเกิดจากการที่เขาไปซื้อของร้านเดียวกันแล้วก็เกิดการปิ๊งรักกัน
อ๋อ แอบรักไปหาเธอปะ
อะไร
เอ้ยไม่ใช่รักนำทางไปหาเธอ
คะแนนแรกว่ะ
พี่มีความสุขแล้วพี่ได้หนึ่งคะแนน
เป็นไรอ่ะ
พี่มีความสุขที่ได้หนึ่งคะแนนของลุงลุงลุงคะแนนนี้ต้องเป็นของพี่อีกครั้งหนึ่ง
ไม่
ให้พี่หน่อยได้ไหม
ไม่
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 เรื่องนี้มันจะเป็นแบบว่าพระเอกแบบว่ารักนางเอกเวอร์รักมากทำทุกอย่างเพื่อนางเอกแบบละทำทุกอย่างเลยนางเอกไม่ชอบไงแล้วพอนางเอกไม่ชอบเป็นดันไปชอบเพื่อนคนอื่นแทนแต่สุดท้ายก็แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรสุดท้ายพระเอกตาย
20 Century Girl
ไม่ซีรีส์เกาหลีเป็นแบบแฟนซีอะแฟนซีแนวมัธยม
ข้ามเวลามา save เมน
ไม่พระ
อะไรอะมัธยมซอมบี้เลย
เออใช่
ได้คะแนนจากอะไรแบบนี้เหรอวะเนี่ย
คือเราไม่สามารถพูดคำว่าซอมบี้ได้อยู่แล้วไงเข้าใจว่า
โอ
มันง่ายเกินไง
้ สุดยอด
หนูใบเรื่องนี้เราไม่เคยดูกันเลย
เอา
แต่แน่นอนว่ารู้เนื้อเรื่องแน่นอนแบบ100,000,000%นางเอกตื่นมาก็ไม่ใช่นางเอกแล้ว ก็ตื่นมาก็ไม่ใช่นางเอก
เธอคนนั้นคือฉันอีกคน
เฮ้อ
เอ้ยไม่ใช่อันนั้นคือเรื่องอะไร
คืออะไรวะ
คือตื่นมาก็เป็นตัวเองแต่ก็ไม่ใช่ร่างของตัวเองอะเป็นไง
ที่นางเอกเขาเปลี่ยนร่างได้แบบ
เออเป็นคนแก่
ใช่
อะไรมันก็จะไปเปลี่ยนร่างได้ไม่ใช่เปล่าคนละเรื่องแล้วนะ ที่เขาเป็นร่างคนแก่ใช่ปะ
ใช่
โอ้วีอันนี้มันไม่รู้ชื่อเรื่องเลยมันไม่อันนี้ไม่เคยดูจริง
อันนี้ไม่เคยดูไม่เอาได้ป่ะเรื่องเนี้ยตัดออกได้ป่ะ
เออตัดออกไม่เอา เรื่องแรกของว่านะคะไป
แต่งงานแต่ก็ยังรักกันอยู่เกาหลี
หนังหรือซีรีส์
ซีรีส์เลิกกันแต่ยังรักกันอยู่
อยู่ข้างบนนะแต่ตะโกนมาเสียงดังมาก
ฮะเกาหลีเหรอ เฮ้ยโคตรคุ้นน่ะ
จบพอไม่ใบ้แล้ว
ตลกไม่อีก
มีโรคร้ายอะ มีโรคร้ายอะ
อ้า
อ๋อคุยแล้ว
โอ้ย
เย้ ได้3 คะแนนแล้ว
ได้3 คะแนนแล้ว
อะเรื่องนี้
ไม่เร็วอ่ะ
เอ้ยไอหมวดหมู่
จีน
ซีรีส์จีนนะคะทุกคน
ใช่
โอ้ยแล้วขำอีกอะ
เอาทำไมต้องขับก่อนทุกรอบเลย
ขำก่อนทุกรอบเลยอ่ะ
เป็นแบบ มิตรภาพ
ฮะแค่เนี้ย
ฮะ อะไรปรมาจารย์ลัทธิมารเนี่ยเหรอ
เออใช่
อย่างง่าย เอาพี่นึกว่าหมายถึงว่าหนังแบบวัยรุ่นรักใสๆเออว่ะก็จริง
มิตรภาพไหม
โอเคพอจบมันจะดูน่าอายกันไปที่ไม่รู้ บอกหมวดหมู่ก่อนบอกหมวดหมู่
เกาหลี
อ่ะ
เจอกันแล้วก็ ไม่ได้เจอกัน แล้วก็กลับมาเจอกันอีกแล้วก็มีแบบ เขาเรียกว่าอะไรเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นในตอนที่เจอกันรอบที่สอง ตอนเจอกันครั้งแรกอ่ะก็แบบปกติใสๆครั้งต่อไปอ่ะพอเจอกันอ่ะเจอกันในแบบอาชีพ
แคสเวดีว่าเหรอ
ปักหมุดรักเหรอปักหมุดรัก
หรอ
ไม่
ไม่ใช่อ่ะ
พอมาเจอกันอีกทีก็แบบมาในหมวดหมู่แบบอาชีพของเราอ่ะนึกออกปะ
อะไรพระเอกเป็นตำรวจอย่างเงี้ยเหรอ
คืออะไรอ่ะ
พอแล้ว
ฮะ
พอแล้วอะไรยังไม่รู้
ขอแล้วอะไรยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ย
ง่าย
ง่ายจะตาย
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ถึงแบบเขาเรียกอะไรตัวละครหน่อยได้ปะ
พระเอกเท่มาก
ดังทั่วประเทศเลยเรื่องเนี้ย
ใช่
อ๋อนี่เหรอชีวิตนี้ไม่ใช่
นั่นแหละ
เจอกันแล้วไม่ได้เจอกันคืออะไร
ก็คือตอนแรกที่เขาเจอกันค คือเขาเดทกันใช่ไหมแล้วจากนั้นเขาก็เลิกเจอกันแล้วเขาก็มาเจอกันอีกในปฏิบัติหน้าที่อ่ะไปทำหน้าที่ไงก็มาเจอกัน
ใช่ ไปอยู่ในค่ายไงไปอยู่ค่ายกันดารไง
เออ
เดี๋ยวไม่อย่างงี้มันไม่รู้เรื่องเลย
เออไปอย่างนี้ไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
ไม่รู้เลยอ่ะ
แต่แม่ว่าได้นะที่
ยากอ่ะ
ยากอ่ะ
เฮ้ยขอสบประมาทที่ตอนแรกบอกว่าใบง่ายไม่ง่ายแล้ว
เก่งว่า
โอ้ยว่าไม่ยากแล้ว
อ่ะต่อ
วีว่าเรียนรู้จากครั้งที่แล้ว
เรื่องนี้มันง่ายแต่หนูจะใบ้ให้มันยาก
เอา
ใช่
อ่ะต่อ
คือแบบเกาหลีเหมือนเดิม
อ่ะ
เกาหลีอีกเลย
นางเอกกลับมาเพื่อมาเปลี่ยนแปลงต่างๆนานาใน
อ๋อไอ
ข้ามเวลามาเซเมน
โลก นั่นแหละ
แน่
ถออะถออะโอ้ยว่าคิดคำเก่งอะเนี่ย
เออว่ะ
ใช่ปะ
ไม่วีว่าเป็นคนจำเนื้อเรื่องหนังได้แม่นไง
อ่ะเรื่องนี้
อ่า
มา
นะ
เป็นอังกฤษนะฝรั่ง
ฝรั่ง
อ๋อเปลี่ยนหมดละ
ไปโกอินเตอร์บ้างอะ
คือในเรื่องมันจะเป็นแบบนางเอกทำอะไรสักอย่างหนึ่งแบบน่ากลัวมากร้ายแรงมากแล้วพอแบบเนกทำเรื่องนี้เสร็จเนกก็ไม่จำเป็นต้องกลัวใครแล้วเพราะเนกได้เจอสิ่งที่มันร้ายแรงมากแล้ว
รู้แล้ว
<laughs> เห็นไหม
เป็นหนังหรือซีรีส์
เป็นหนัง
หนังเหรอ
หนังอะไรวะ
ใครก็เกรงกลัวเรื่องนั้นน่ะที่เนกทำไว้อะเนกก็แบบทำสำเร็จด้วย
ดารุณีปะ
เออนั่นแหละ
มังกร
อะไรไม่เห็นนึกออกเลย
เห็นไหมแม่ยังรู้เลย
แม่รู้ได้ยังไงอ่ะ
เออ
แม่มัวปะเนี่ย
เปล่า จำผิดเรื่อง คิดว่าสเต็ปก็ผิด
เออตอนแรกพี่ก็นึกว่าเรื่องนั้น
ไม่บอกหมวดหมู่ดีกว่าเพราะบอกหมวดหมู่ไปรู้เลย
เอ้า
ใช่บอกหมวดหมู่ไปรู้เลยว่ามันคือ
อะไร อ่
อะไร
ประเภท
า
เรา
อะไรพระเอกตามหาลูกน้องแล้วสุดท้ายแต่แบบสุดท้ายก็ได้ลูกน้องมาหลายๆคนแบบไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
มินเนี่ยนเหรอ
อ๋อวันพีซ
ใช่วันพีซ มินเนี่ยน
อ๋ออันตามหาเจ้านาย มินเนี่ยนมาจากไหนอะ ไหนมา
อ่ะเรื่องนี้
หมดอะไร
เกาหลี
อีกแล้ว
ใช่เกาหลี
เกาหลี
ก็มันง่ายไงเกาหลี
พี่ว่าดูบ่อยไง
เป็นแบบเสี่ยงตาย คือแบบตอนแรกมีกันเป็นร้อยเป็นแบบร้อยล้านคนเลย
อ๋อสควิดเกม
นั่นแหละ
100 ล้านเลยเว่าเยอะไป
แค่100 กว่าคนเอง
เออ พอจบ
เย้
เอ๊ จบเลยทุกคนสนุกมาก
ใช่สนุกมาก
ตลกมากอ่ะคือเอาแค่ตอนแรกแบบอุตส่าห์แบบพูดสมบัติว่าเยอะว่าโอ๊ยว่าไปง่ายตายแบบเดียวก็ตอบได้แล้ว
ใช่เพราะว่าเราวีว่าเคยเล่นมาก่อนครั้งหนึ่ง
สรุปโคตรยากอ่ะ
เห็นแม้บอกแล้ว
ว่าพยากว่ะ
สนุกมากแต่ว่าวันนี้คือต้องขอตัวไปนอนก่อนทุกคนเพราะว่ามันดึกมากเลยนะคะ
ใช่ ตอนนี้มันแบบเที่ยงคืนแล้วอ่ะ
ถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็คอมเมนต์มาบอกได้นะว่าแบบแบบถ้าทุกคนชอบอยากครั้งหน้าอยากให้เราแบบมาเล่นทายอะไรอีกอะไรอีกก็บอกมาได้นะคะอาจจะเป็นอนิเมะอะไรอย่างงี้
ใช่ถ้าอนิเมะเนี่ย
พี่หวาไม่รอดหรอก
อ่ะอันนี้
ใช่
ไม่ใช่ตัวการ์ตูนจาก แบบเท้าอะไรอย่างงี้จากมืออะไรเงี้ยไม่เคยเห็นหรอ
อ๋อ เออถ่ายจากส่วนไงส่วนของร่างกายไง
จาก
เปิดรูปอ่ะอ๋อตอนแรกเขาเข้าใจว่าอะไรว่าโชว์เท้าของเรา ไม่ยังไงวะ
เขาก็นึกว่าอย่างนั้นเหมือนกัน
โอเคค่ะทุกคนวันนี้ก็สนุกสนานกันไปนะคะแล้วเราก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด
ไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ช่องไว้
subscribe ช่อง
ว่าทีวี
ว่า
วันนี้ไปได้กันนะคะบ๊ายบาย
เจอกันใหม่
เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
Good night. Good night. ฉันมีเพียงอมยิ้ม มอบให้เธอ เป็นสัญญาแทนใจ อยากให้เรา ลองมาคบกัน เพียงแค่เธอเปิดใจ